ใค่อยากกิ๋นยำไก่ ก็เลยขะใจ๋ล่นมากาด มาเซาะผ่อไก่เมืองสักสองตั๋วเนาะ เอาไปยำหม้อๆ สักกำก่อน ยำใส่หัวปี๋เนาะ ต้มปี๋เปื่อยๆ นะ หู เหมาะขนาดอะ ปะ ขะใจ๋ไปล่นผ่อไก่ก่อน ได้ไก่เมืองมาสองตั๋ว ขะใจ๋เอามาล้างทำความสะอาดก่อน ไก่เมืองเหมาะขนาดอะ ล้างแล้วนะ เฮาก็งว้ายไปต้มน้ำหื้อมันเดือดๆ เลย และเอาไก่ตี้เฮาล้างไว้นั่นนะ โจ้นลงไปใส่ในหม้อเลย ต้มละไว้จะอี้ก่อนสักเกิ่งชั่วโมง หื้อไก่มันเปื่อยๆ เนาะ แล้วก้อยเอามาฉีกเป๋นชิ้นๆ นะ แล้วกำนี้เฮาก็งว้ายมาต้มปี๋ต่อ ปี๋นี่เฮาผ่าแล้ว เฮาก็เอามาแจ้น้ำเกลือก่อนเด้อ แล้วเฮาก็ต้มปี๋ไปจ๋นเปื่อยเลยนะ หื้อปี๋มันเปื่อยๆ ก่อนเนาะ แล้วเฮาก็ก้อยเอามาฉีก เนี่ยเหมือนเฮาต้มไก่นั่นน่ะ กำนี้เฮาก็มาลงมือทำกั๋นเลย ใส่น้ำมันลงไปหน้อย แล้วก็ใส่น้ำพริกลาบลงไปเลย เฮาจะคั่วไฟอ่อนๆ เลยนะ คั่วหื้อมันหอมๆ เลยน้ำพริกเนี่ย เนี่ย เฮาก็คั่วไปหื้อมันหอมๆ เลยนะ พอมันเริ่มหอม สีมันเริ่มเข้มขึ้นแล้วนะ เฮาก็จัดก๋านเอาไก่ตี้เฮาต้มแล้วก็ฉีกไว้นั่นนะ ใส่ลงไปเลย ผัดไก่กับน้ำพริกหื้อมันเข้ากั๋นเลยนะ หื้อทุกอย่างมันเข้าเป๋นเนื้อเดียวกั๋นเลย เนี่ย ก้อยๆ ผัดไปหื้อมันหอมๆ น่ะ ยำไก่ใส่ปี๋นี่นะ มันต้องใส่ไก่เมืองเด้อ มันถึงจะลำ ถ้าใผใส่ไก่พันธุ์ มันก็ลำเหมือนกั๋นนะ แต่ว่ามันมันนักลำอะ เนี่ย พอเฮาผัดได้ตี้แล้วนะ เดี๋ยวเฮาก็จะย้ายไก่นี่นะ ตี้เฮาผัดไว้นี่เด้อ ไปใส่ในหม้อเนาะ เนี่ย เฮาก็ตักไก่นี่นะ ใส่ไปในหม้อเลย หม้อตี้เฮาใส่ต้มปี๋ไว้นั่นนะ ปี๋นี่ตี้เฮาต้มไว้ตั้งแต่แรก เฮาก็เอาไปฉีกก่อนเด้อ ตักย้ายมาใส่ในหม้อหื้อหมดเลย เนี่ย หันก่อ สีสันมันตึงเหมาะนะ ไก่เมืองอะ สองตั๋วน่ะ มันได้เตี้ย หม้อเดียวนี่นะ ถ้าเฮาบ่ใส่ปี๋เข้าไปนะ ก็ซ้ำเหลือน้อยไปแหม โจ้นฮากผักชีตุ๊บใส่ลงไปหน้อยเนาะ มันจะได้หอมๆ แล้วก็ป่อยหื้อมันเดือดขึ้นมาแหมสักกำก่อนเนาะ พอน้ำแก๋งมันเดือดพุดๆ ขึ้นมาแล้วนะ เฮาก็ใส่ฮ้าเลย ใส่ฮ้าไปนักๆ เฮาบ่ได้ปรุงอะหยังมากมายละ ยำไก่นี่นะ ฮ้ามันต้องเติงเนาะ ใส่ฮ้าไปแล้วเฮาก็เหยาะผงนัวลงไปหน้อย มันจะได้หวานจวกลำๆ เนาะ ปรุงเตี้ยยำไก่นะ คะแนนฮ้ามันเติง น้ำพริกมันลำหอมๆ นะ ยำออกมามันตึงลำเนาะ ก็บ่เข้าใจ๋เหมือนกั๋นเนาะ คนเฒ่าอะ เปิ้นฮ้องยำไก่ แต๊ๆ แล้วนะ เปิ้นหยังบ่ฮ้องว่าแก๋งไก่เนาะ ก็มันเอาไก่ไปแก๋งอะเนาะ ก็ต้องฮ้องว่าแก๋งไก่อะกะ แก๋งไก่ใส่ปี๋เนาะ แล้วละ เฮาก็โจ้นต้นหอมผักชี ผักไผ่ ใบมะกรูดใส่ลงไป โกนหื้อมันเข้ากั๋นแหมกำก่อนนะ แล้วก็ปิดแก๊สเลย กำนี้เฮาก็ตักใส่ถ้วยเลยนะ กิ๋นกับข้าวนึ่งฮ้อนๆ เนาะ อุ้ย นั่งล้อมวงกั๋น ลำขนาดอะ บีบมะนาวใส่เหียหน้อยนะ โอ้ หอมมะนาวขนาดอะ ส้มๆ เก็มๆ เนาะ เอาข้าวนึ่งข้าวจ้ำเนาะ อุ้ย ปะ กิ๋นข้าวกั๋น